ในชีวิต จะจบไปหรือหายไปพร้อมกับปีเก่า 2568 หรือจะตามติดชีวิตของคุณไปยันปี 2569 นะคะ Tarot Insight เรามาตอบคำถามนี้กันนะคะ ซึ่งต้องบอกเลยค่ะว่านี่คือพลังงานรวมอาจจะตรงหรือไม่ตรงกับใครเลยก็ได้นะคะ จากคำถามของเรานะคะที่ว่า คนเก่าในชีวิตของคุณเนี่ยมันจะหายสาบสูญไปพร้อมกับสิ้นปี 2568 หรือมันยังจะตามติดเป็นสัมภเวสีไปยันปี 2569 นะคะ เดี๋ยวขอเริ่มดูจากสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นกับคนที่มาดูเพื่อเช็คพลังงานในตอนนี้หน่อยเนาะ ในใบแรกไพ่มันขึ้น The Wheel of Fortune พลังงานของคุณเนี่ยมันคือการมองไปข้างหน้าแล้วนะ เนี่ยตอนนี้นะคุณมองไปข้างหน้า คือคุณน่าจะอยู่ในจุดของการโสดสักระยะหนึ่งแล้ว จากไพ่นะ คุณน่าจะอยู่ในจุดของการอยู่กับตัวเองมาสักระยะหนึ่ง ซึ่งอยู่ในช่วงประมาณเดือนกันยาตุลาที่คุณแบบเหมือนเริ่มอยู่กับตัวเองแบบจริงๆจังๆมากยิ่งขึ้น ตอนนี้เวลาเนี้ยคุณโฟกัสกับการที่คุณจะเติบโต คุณจะมีชีวิตในอนาคต คุณกำลังอยู่ใน part ของการวางแผนชีวิตนะ ในขณะเดียวกันเนี่ยในปีนี้ต้องบอกเลยว่าคุณน่าจะตัดคนเก่าๆออกไปจากชีวิตของคุณ ต้องบอกได้เลยค่ะว่าคุณเฉียบขาดมากขึ้น เพราะพลังงานของไพ่เนี่ย มันไม่ใช่ว่าคุณไม่รู้สึกนะ แต่คุณแค่มองคนเหล่านี้ว่ามันไม่มีประโยชน์อะไรกับอนาคตชีวิตของคุณ คุณเลือกตัวเองดีกว่า ไหนๆถ้ามันไม่มีประโยชน์อะไรกับชีวิตก็ทิ้งมันไป ในปี 2568 ไปเลย แล้วคุณจะเริ่มต้นใหม่ในปี 2569 นะคะ ทีนี้เรากลับเข้ามาสู่คำถามของเราค่ะว่า คนเก่าๆอ่ะ มันจะตามติดเป็นสัมภเวสีไปยันปีหน้าไหม ขอดูหน่อยนะคะ ขำได้ปะ ทุกคนเห็นนะคะว่าสับไพ่ เนาะสับไพ่ แล้วไพ่ที่มันขึ้นมา <laughs> ถามว่ามีคนเก่ากลับมาไหม มีแน่นอนเธอ <laughs> แล้วคนเก่าที่ว่ามากกว่าหนึ่งคนด้วย โอ้โห อันนี้คือ <laughs> คนเก่าหรือเจ้ากรรมนายเวรคะ อยู่กันตามติดแบบ ประหนึ่งแบบสัมภเวสีเลยจริงๆ คือคนพวกนี้นะบอกได้เลยว่า ถามว่าเขามาด้วยความแบบจริงใจหรือจริงจังกับคุณเบอร์ไหน คุณดูนะพลังงานใบแรก เขาอะคนคนนี้นะคะ เข้ามาในชีวิตของคุณ วนเวียนในชีวิตของคุณ เหมือนจะดีเป็นบางช่วงนะคะ แต่มันมามาหายหายไพ่มันขึ้นห้าไม้เท้าคือแบบ มาพร้อมความสับสนอะงงๆในชีวิตอะ มาแล้วก็หายมาแล้วก็หาย คือ วงจรนี้มันยังเป็นวงจรที่ เขาไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรขนาดนั้น แต่เขายังนึกถึงคุณเสมอ เพราะณเวลาเนี้ย คุณดูแบบเป็นตัวของตัวเองมากขึ้น คุณดูไม่เอาใคร คุณดูเอาแต่ตัวเองและณเวลานี้ ไม่ได้ part ของการเห็นแก่ตัวนะ แต่ก่อนหน้านี้คุณน่าจะอยู่ใน part ของการแบบตามใจ รอเขา เป็นของตายที่ซื่อสัตย์อะไรแบบนี้ เธอหันมาเมื่อไหร่เธอเจอฉันเสมอ แต่ณเวลานี้คือ คุณเอาตัวเองแล้วไง คุณไม่เอาใคร ความสัมพันธ์ ชิบหายหรือบัดซบอะไรก็ตามที่คุณเจอในปีที่แล้วเนี่ย ในไม่ใช่ปีที่แล้ว ปี 2568 เนี่ย ทั้งปีเนี่ย มันอาจจะเป็นอะไรที่ทำให้คุณรู้สึกว่า โอ้ ฉันเลือกตัวเอง ฉันรักตัวเองดีกว่า ถ้าต้องเจอคนแบบนี้ในชีวิต นะคะ คุณได้บทเรียนฉ่ำเลย แต่คนคนนี้ถามว่า เขาจะหายไปไหม ไม่หายไม่ดีขึ้น แต่ก็ วนเวียน นะคะ ประหนึ่งสัมภเวสีเลย ทีนี้ขอถามต่อเลยนะคะว่า คนคนนี้จะกลับมาสร้างอิทธิพลภายในจิตใจของคุณอีกไหม หรือมาทำอะไร ถ้าถามว่าเขาจะกลับมาสร้างอิทธิพลกับคุณอีกไหมเนี่ย คือไพ่ที่มันขึ้นมานะ มี The Hermit แล้วก็7ถ้วย แล้วก็ The Devil คือ คนเก่าๆพวกเนี้ย ไม่สามารถทำให้ชีวิตของคุณมันดีขึ้นได้เลยนะ มันทำให้คุณสับสนซ้ำแล้วซ้ำเล่า ทำให้คุณวนเวียนอยู่กับชะตากรรมเดิมๆ ความรู้สึกเดิมๆ ติดกับพลังงานเดิมๆอะค่ะ คุณจะไปข้างหน้าแล้ว เหมือนกับเขารู้ว่าชีวิตของคุณกำลังจะดีขึ้นน่ะ กระชากหัวคุณกลับอะ มันดูแล้วมันแบบ มันดูถ่วงชีวิตมากกว่าการที่จะผลักดันให้คุณไปข้างหน้าขนาดนั้นนะ เพราะฉะนั้นระวังให้ดีโดยเฉพาะในช่วงประมาณกลางปีหน้า ถ้าหายไปเงียบกันไปเนี่ย กลางปีหน้ามันมีแนวโน้มที่เขาจะวนกลับมา แต่วนกลับมาบอกได้เลยนะคะว่าความชัดเจนคือตรงไหนไม่มี หรือทำให้ชีวิตของคุณดีขึ้นแค่ไหน ไม่มี มันทำให้คุณกลับมาไม่มั่นใจตัวเอง กลับมาวนเวียนกับคำถาม วนเวียนกับความกังวล ขอดูหน่อยค่ะว่าปีหน้าไม่มีพลังงานดีๆให้กับคุณเลยเหรอ พลังงานดีๆมีจ้า ไพ่มันขึ้นมาว่าคนคนนี้เข้ามาผ่านเรื่องงาน แล้วเข้ามามากกว่าหนึ่งทำไมปีหน้าดูมีเสน่ห์ขนาดนี้คะ มันมีคนเข้ามาค่ะ เป็นคนใหม่ๆ อันเนี้ยคนเก่า ส่วนอันเนี้ยเป็นคนใหม่นะคะ อาจจะเข้ามาจากเรื่องงานเรื่องสังคมในชีวิตของคุณที่แบบคุณมีอะไรเปลี่ยนแปลงใหม่ๆในชีวิตอะ คนคนนี้เข้ามาในช่วงเวลาที่คุณโฟกัสตัวเองนะคะ คุณอยู่กับตัวเองคุณไม่เอาใคร คนคนนี้เข้ามาในจังหวะที่คุณแบบไม่สนใจเรื่องของความสัมพันธ์ ไม่เข้าใจเรื่องแบบไม่สนใจเรื่องของความรักอะไรมากมายอ่ะ คนนี้เข้ามา จะบอกว่าคนใหม่ จะเข้ามา ก่อนคนเก่านิดเดียว คนเก่าจะเข้ามาในคนใหม่ๆเนี่ยน่าจะเข้ามาช่วงประมาณแบบมีนาเมษา ส่วนคนเก่าๆเนี่ยน่าจะเข้ามาในช่วงประมาณแบบเมษาพฤษภามันจะเป็นช่วงเวลาคาบเกี่ยว คือ พลังงานอะของคนใหม่ๆเนี่ยมันพร้อมในการผลักดันชีวิตคุณมากเลย แต่คนเก่าๆเนี่ย มันพร้อมในการถ่วงดุลชีวิตของคุณถ่วงไม่ได้ดุลด้วยนะถ่วงแบบ ถ่วงแล้วทำให้คุณแบบไปไหน มันขัดอนาคตของคุณน่ะ เพราะเท่าที่เห็นอย่างที่บอกค่ะว่า แทนที่มันจะทำให้คุณแบบเดินหน้าใช่ไหมคะ มันกลับทำให้คุณถอยหลังวนกับคำถามวนกับความรู้สึกที่แบบ ติดค้างในใจอะทั้งๆที่มันไม่มีอะไรต้องเคลียร์แล้วนะ แต่มันไม่ได้มีอะไรที่มันดีขึ้น คุณต้องแบบตบสติตัวเองให้ดีๆ เพราะว่า คนเก่ามันเป็นพลังงานของความแบบ มันไม่ได้ work ขนาดนั้นน่ะ ถ้าคุณจะเดินหน้าไปแล้วเดินหน้าไปเลย เดินหน้าให้เต็มที่เลย อะไรที่มันเก่าๆนะคะ ขยำทิ้งแล้วก็โยนใส่ถังขยะได้เลยค่ะ ให้มันจบเผา ลอยอังคารไปพร้อมกับปีเก่าค่ะ ปีใหม่ๆ โฟกัสที่ตัวเอง เลือกเส้นทางอนาคตใหม่ คนเรานะคะ ไม่ว่าชีวิตของคุณน่ะ มันจะเคยเจอเรื่องแย่แค่ไหน แต่มันคืออดีตไปแล้วค่ะ สิ่งปัจจุบันและอนาคตมันคือสิ่งที่คุณจะต้องใช้เวลากับมันหลังจากนี้ไป อย่าใช้ชีวิตชุยๆ หรือใช้ชีวิต ตามแบบแผนของคน คือ อย่าใช้ ชีวิตตามอารมณ์ของคนอื่นน่ะ คุณเลือกทุกอย่างให้กับตัวเอง เพราะฉะนั้นแล้วอ่ะ กับความสัมพันธ์เก่าๆเนี่ย ปล่อยมันไปได้เลยค่ะ คุณพร้อมในการเริ่มต้นใหม่ได้แล้วจริงๆ เพราะฉะนั้นรักษาพลังงานตัวเองให้ดีๆนะ ต้องเรียนรู้แล้วนะคะว่า ใครควรเข้ามาแค่ไหน ใครที่มันไม่โอเค ก็ตั้งขอบเขตของตัวเองซะ อย่าใช้พลังงานของตัวเอง อย่าใช้ความใจดีของตัวเองและสุดท้าย ตัวเองเดือดร้อน มันก็จะวนอยู่ใน รูปแบบเดิมๆ ไม่ได้ทำให้ชีวิตของคุณดีขึ้น อนาคตที่ดีอะรอคุณอยู่หน้าประตูแล้ว เพราะฉะนั้น ปิดประตูในสิ่งที่มันแบบไม่ work ไม่โอเค หรือขยำขยำทิ้งลอยอังคารได้แล้วเนาะ เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่ไพ่เล่า และหมออธิบายตามสิ่งที่เห็นนะคะ